หมู่นาคาเจ้าทั้งหลายจำนงอยู่รักษาพระบาทผู้ขาขออาราที่ว่ายนาคเจ้ารักษาอยู่ฟังนำซี่อีทางเหนือสิทธิโภคนาคเจ้าอยู่ทาหน้าใต้ ผู้ขาขออาราธนาสิริวัฒนาใหญ่เป่าอยู่กกคำอินทในป่าละบัดนี้ทุกอาทุกองค์ทุกผู้ทุกคนก็ขาด ธรรมเนียมไทยแท้แต่โบราณแขกมาถึงเมืองโภชนัง สัพพะ อนุรักขันตุ อโรคเยนะ ซึ่งปวงข้าตกแต่งถวายขอความสบายมงคลเจริญ ขออัญเชิญทุกพระองค์ เป็นสิ่งสวัสดิ์พิพัฒนาสาวางศิลาฤกษ์ให้สำเร็จเสร็จกิจให้สำเร็จดังมโนรสเจตนาจงทุกประการ เกิดมั่งมีร่ำรวยมหาสมบัติบริบูรณ์พรั่งพร้อมทุกสุขสดใส การคิดไว้สมหวังดังตั้งใจ
วัดบ้านอ้น วันนี้ ท่านมาแจกทาน มาทำโรงทาน มาแจกทานรอบแรก หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท และท่านก็เมตตาเจิมแผ่นศิลาฤกษ์อิฐเงินอิฐทองอิฐทองนาคเป็นที่เรียบร้อย ที่ระลึกจากท่านสมภารเจ้าวาดครับ
พาไปบูชาอยู่บ้านเด้อ อันนี้อันนี้พระยกขานี่ก็มันลงเลยระวังลง เออ เอา ยกแม่ยกเลย ระวังลงเด้อ เอายกหมอ ยกตก นางก็จะมีผมมาหมดแล้วเนี่ย ของนะของนางก็มี ตั้งซื้อให้ว่าเป็นที่เลย
พระพุทธนาคเนรมิต เป็นพระพุทธรูปนาคปกที่พระอาจารย์ถวาย พระนามว่า นาคเนรมิตด้วยคุณนาคเนรมิตเป็นผู้ที่มีจิตใจใสสะอาด
สิบสองนะเป็นวันมหามงคลมือนี้เป็นมือภาษาลิบุตรนิพพานครับภาษาลิบุตรท่านนิพพานตาม สาธุสาธุ ผู้ข่าวายพระโบสถ ผู้ข่าวายพระบาท วายพระธาตุเจดีย์ วายพระศรีมหาโพธิ์ วายพระพุทธเจ้า ล่างโกฏอสงไขยสุมือโบเว้นไหว พามานา อุมะ นำเงินมา อุสาพามา จะนำมาทอง พุทธกอไปแล้ว ให้ขึ้นมาล้านทอง ซึ่งสวงบูชาในครั้งนี้จงสำเร็จ
กัมมังวะจากัมมังปะทักขินังปะทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปะทักขินาปะทักขินานิกัตตาวานรพันตาเทปะทักขิเนชยันโตโพธิ
กราบนิมนต์ท่านพระครู วางอิฐเงินอิฐทองอิฐทองนาคครับ
พยานังนันทิวาตโนเอเวสีเสปทาวิโภคะเรอภิสิเกสาภพุทธานังอาคาปโตปะมุตันติสุนาขันตังสุมังคลังสุปะปะตังตุ รังสุขโน
พี่เป็นแขครับเชิญครับ
สุโม โต จะสุเยตังพระมจังวาจากัมมังปะทัก ทินังมโนกัมมั ปณิทิเตปทักขิณาปทักขิณา
ท่านผอครับ ท่านผอโรงพยาบาลครับ
นิก ต วานรพันตเท
ไอ้ยมไอ้
ป
โรงแรม
ทักขิเน
เลิก ศิลาฤกษ์ อาเชิญท่านพราหมณ์เอิ้นพี่น้องมาเหน็บปลายสีน้ำกัน มาว่างแผ่นเงินแผ่นทองน้ำกัน นะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลในลำดับต่อไป เรายังเหลืออีกหนึ่งพิธีคือการทอดผ้ากฐิน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของวัดบ้านอ้นครับเชิญทุกท่านเข้ามาครับ
ถ่ายภาพก่อนหมอมา
บันทึกภาพก่อนครับ
นาโกสกุณัสสโทมนุสาสโทมนุสาสโทโลกาสโทอุตวิลาพยคามุสิกาหันสีโคนาคาภาโบท่านเกียงในห้องแห่งกองบุญนั้นมีคุณมาตั้งแต่ก่อนกับทั้งเทพยาธรและคุณหาขอไลลาควรที่บริสุทธิ์กับทั้ง พระพุทธใหญ่นักหนามีศรัทธามาลาดวงดอกนอกว่านั้นมีเสื้อผ้าและเงินคำขอให้สาอาจารย์และคณะสัทธาเสนาทั้งสี่และเสนาทั้งแปดอยู่ในเขตภูมิพระราชา หน้าบันนี้มอนวุฒิเป็นหาหน้าบันนี้มอนขาดแห่งใดสัญญาบูสัญญาเป็นบูเสกจะพบสมเกียรติพญาอินทราจะพบหัวเผ่าพญาเสนาและอำมาตย์
แม่จันศรีป้อมลานา คุณแม่กัลยาพรหมเกตนะครับ คุณจอย จาวลาวตาม ที่มีโต๊ะรับรองไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับนั่งเลยนะครับ
โอ้ ลมเด้อบัดนี้เด้อลมเด้อ อย่าเหยียบกันเด้อพี่น้องเลย เมื่ออยู่ใต้ศาลานี่เบิดสิทธิ์เนาะเฮาเนาะ นะครับวันนี้นะครับคุณหมอ และคุณโต้งก็สร้างความสุขให้กับพวกเรา นะครับท่านอาจารย์มหาน้อยก็จะเรียกน้ำย่อย ท่านบอกว่าวันนี้ตั้งใจมาทำบุญเพราะโฮมใส่กองกฐิน นะครับขอบคุณในความรักความศรัทธาความมีน้ำใจ ขอเสียงกำลังใจชัยโยวันนี้ทอดกฐินด้วย วางศิลาฤกษ์ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ที่นั่งในฝั่งนี้โซนนี้นะครับจะเป็นของส่วนราชการแล้วก็โรงพยาบาลร้อยเอ็ดนะครับท่านที่มาร่วมขอเรียนเชิญฝั่งนั้นนะครับคุณแม่ครับขอบพระคุณครับ เออปั๊บแอร์ให้คุณแม่นะมันเย็น นั่งถือแอร์มากัน เออ เออ เออปั๊บให้มันใส่ทั้งอื่นเลย เออปัดไปทั้งอื่นเลยเย็นเนาะ เออนี่แหละผู้มีบุญนั่งตรงแอร์พอดี เออ นะครับยี่สิบห้าท่านครบหรือยังเอ่ยพระอาจารย์พระอาจารย์ที่เช็คช่วยผม ขอยังเนาะโอเคครับครับ ไหมครับชื่อไปแล้วผม สมทบทุนสร้าง พระธาตุสายเกตนครอันเป็นอนุสรณ์ของผู้อำนวยการโรงพยาบาลร้อยเอ็ดจะได้นำพาเอากฐิน วันพรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง เพราะว่าถ้านับจากวันออกพรรษาสิบเอ็ดค่ำสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดก็คือวันตักบาตรเทโวโรหณะหนึ่งวัน
ยันโตโพธิยาโมเลสักยานังนันทิวัฒโน ตวังกายกรรมังวา กัมมังปะทะทักขินานิกัต นัลพันตัตเทปะทักขิเนสยันโตโพธิยาโมเล นังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโย สุชยมังคะเลอปลาชิตปัลลังเกสีเสปทวิ โปคะเล เกสะพะพุทธานังอาคาปะโตปโมทติสุนาคาตังสุขลังสุปาภาตังสุโหติตังสุขโน โจจะสุเยตังธัมมจาริสุปะตัง วาจากัมมังปะทักขินังปะทักขินังมโน ปะทักขินัง นังมโนกัมมังปริเทเตปะทักขินาปะ ชยันโตโพ ทวิโปคะเลอภิเส พระพุทธานังอาคาปะโตปโมทติสุนาคาตังสุขโน สุโมโห จัตุเยตังธรรมจาริสุปทักขินัง ยะกัมมังวาจากัมมังปะทักขินังปะทัก มโนกัมมังปณิทิเตปะทักขินาปะทัก โอ โอ นันทิวัฒโน เอ ปะทักขิเนชยันโตโพธิยามุเล นังนันทิวเร ปะโตปโมทติสุนา ปะลังเก ติ ยาสุจยมังคะเล สัพพะ เก จะ ทักขินังกาย มังวาจากัมมัง
ยินดีต้อนรับจันวรชัยจันวรชัยกุลนะครับเดินทางมาถึงเรียบร้อยแล้วในช่วงนี้ต้นต้นดอกไม้เงินต้นกฐินบริวารกฐินก็เรียนเชิญทางด้านในนะครับ ด้านในที่เป็นต้นดอกไม้เงินนะครับ แล้วก็เราเรียกนะครับด้านหน้าก็ได้ครับถ้าไม่สะดวกครับด้านหน้าเลยกับคณะญาติธรรม รวมไปถึง
เมตตาธรรมนะคะมาอยู่ที่นี่ก็เท่าไหร่ดีเนาะในการที่จะเป็นเจ้าภาพในครั้งนี้พระเดชพระคุณเจ้าบอกว่าเท่าไหร่
นะครับกับโรงพยาบาลร้อยเอ็ด เจ้าภาพกฐินสามัคคีสมทบ ในการสร้าง
พระธาตุหลวงสาเกตนครอันเป็น อนุสรณ์สถานของเราชาวจังหวัดร้อยเอ็ด ขอบพระคุณไปยังคณะของคุณหมอคิดนะครับนาคเนรมิต ผู้ที่มีความเชื่อความศรัทธาสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงมีพระบรมราชานุญาต ให้จัดขึ้น เป็นบุญเดียวตั้งแต่ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดออกพรรษาหนึ่งวัน มาจนถึงขึ้นเพ็ญเดือนสิบสอง อีกวันนี้สิบห้าค่ำเดือนสิบสอง
หมอคิด นะครับหรือคุณโต้งนะครับ สัตวแพทย์หญิงอรพันธ์เรืองวิริยะโภคินหมอคิดและคุณวีรพงษ์หงจุมพลครับสองท่านนี้ประวารณาว่าจะร่วมสร้างพระธาตุหลวงสาเกตนครจนแล้วเสร็จครับ แล้วอีกประการหนึ่งนั้น
นะคะกำลังนำอีกอยู่การเงินทำงานหนักมากเลยในเดือนนี้นะคะแต่ขอแจ้งยอดเบื้องต้นที่เอามาจากโรงพยาบาลร้อยเอ็ดตอนนี้ยังมียอดมาสมทบนะคะยอดตอนนี้นะคะ แปดแสนแปดหมื่นสามพันแปดร้อยเก้าสิบห้าบาทยี่สิบห้าสตางค์ค่ะสาธุค่ะ มาจากไหนนะคะไม่ได้มาจากโรงพยาบาลร้อยเอ็ดแต่เพียงหน่วยงานเดียวนะคะมาจากท่านหัวหน้าส่วนราชการท่านนายอำเภอทุกอำเภอท่านผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรทุกอำเภอทุกสถานีท่านผู้บริการโรงพยาบาลอำเภอทุกอำเภอสาธารณสุขอำเภอผอรพสตทุกแห่งนะคะที่ได้หลอมรวมกันนะคะดิฉันขออนุญาต นำเรียนว่าขออนุญาต แนะนำอีกครั้งหนึ่งนะคะท่านประธานในการทอดกฐินฝ่ายโรงพยาบาลร้อยเอ็ดในวันนี้นะคะนายแพทย์ชาญชัยจารวรชัยกุลผู้อำนวยการโรงชัยสังสาค่ะ พี่น้องพวกคุณเคยคุณหมอเฮานะคะนำคณะแพทย์ทั้งหมดในการทำบุญในครั้งนี้นะคะด้านการพยาบาลค่ะนำโดยท่านรองผู้อำนวยการฝ่ายการพยาบาลนะคะอาจารย์บุษบาวงศ์พิมลค่ะ ค่ะ
ประดิษฐานในวิมานมากว่าตามผมนะครับ
พุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัม
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทิยามิ
อทินนาทานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา
มิ
มุสาวาทาเวร
ปมาทัฏฐานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเม ปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย
สาธุพันเต ภาลิเกาทุกท่านกล่าวตามผมนะครับด้วยความนอบน้อมและตั้งใจอิมังพันเต สัปปริวาโค อิทุสัง อิมินาทุหิตายะ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ครั้นรับแล้ว ขอท่านจงการกฐิน
ผู้อยู่จำพรรษาถ้วนไตรมาสในอาวาสนี้ ก็แลผ้ากฐินทานนี้ เป็นของบริสุทธิ์ประการ มีบุพกิจเป็นต้น ภิกษุรูปนั้น จึงสมควร
มติจากคณะสงฆ์ ให้ครองผ้ากฐินประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ท่านเจ้าวาดเลยครับ รูปที่สี่
นะคะเชิญค่ะอาจจะ
ขอจงมีความสุข ทุกชาติทุกภพ ด้วยเทอญ สาธุ สาธุยี่สิบห้าสตางค์ยังบ่ทันร่วมตนครับกับคนโอนเข้าบัญชีชมรมคนมีบุญอีกสามแสนกว่าครับสาธุไว้นะครับ เพราะบารมีท่านอาจารย์พระครูมหาธรรมบาลมุนีไม่ธรรมดานะครับไม่ธรรมดาท่านก็ยอดเสด็จท่านเป็นท่านผู้นี้มีรูปร่างหน้าตาดีวาจาไทยนะครับมวยวัดครับลูกศิษย์พระอาจารย์มหาอุดรตั้งแต่เพิ่นมาอยู่นี่ปีที่แรกตั้งของผมซะ
ค่ะ พี่น้องเอ้ยเลขแปดแสนแปดหมื่นสามพันแปดร้อยเก้าสิบห้าบาทยี่สิบห้าสตางค์ให้ทุกๆท่านที่มาเห็นบุญเพื่อที่จะให้พระธาตุหลวงสาเกตนครของเฮาสำเร็จลุล่วงไปสุดรักประจักษ์วงให้ทุกท่านร่ำรวยร่ำรวยเงินไหลนองทองไหลมามีสามีก็ให้สามี
เอาเชิญ